สวัสดีครับ กับผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปฏิกิริยา ต่อที่มีต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องล้มล้างการปกครอง ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าอานนท์ไม้และรุ้ง มีพฤติกรรมเจตนามุ่งจะล้มล้างการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข สื่อต่างประเทศ ก็ไปพาดหัวข่าวโดยเฉพาะสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น Reuters เอ พี เยอะแยะครับไปในทางที่ หมายความว่าเป็นปฏิเสธอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญไทย ลักษณะทำนองนั้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แถลงการขององค์การนักศึกษา ยี่สิบสาม สถาบัน ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ นักวิชาการที่คร่ำหวอดในทางรัฐศาสตร์ทางรัฐธรรมนูญก็ออกมาวิจารณ์ว่า อำนาจอธิปไตยนั้น เป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจอธิปไตย ทรงใช้อำนาจนิติบัญญัติผ่านรัฐสภา ทรงใช้อำนาจบริหารผ่านคณะรัฐมนตรี และทรงใช้อำนาจตุลาการผ่านศาล อำนาจอธิปไตยจึงไม่ใช่ของพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ต้องอยู่ใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ นี่คือวิชาการทั้งหลายทั้งปวงที่ทุกฝ่ายออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ผมไม่สบายใจครับ ผมไม่สบายใจจริงๆ ผมหลับตาแล้วบ้านเมืองเดินทางมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เจตนารมณ์ของนักเรียนนักศึกษา ผมเคยเป็นนักเรียนนักศึกษามาก่อนต้องการให้สังคมมีการพัฒนาไปข้างหน้าซึ่งเรียกว่าปฏิรูปให้ดีขึ้น สิ่งไหนไม่ดีก็ปัดและก็ทำให้มันดีขึ้น ไม่ใช่ล้มล้างอย่างแน่นอน ปัญหาทางการเมืองแทนที่จะแก้ไขความขัดแย้ง ศาลรัฐธรรมนูญแทนที่จะแก้ไขความขัดแย้ง แต่เป็นการราดน้ำมันเข้าสู่กองไฟกองเพลิงราดน้ำมันลงบนความคิด ของคนในชาติที่เห็นต่างกันอย่างสิ้นเชิง ยากที่จะกลับคืนมาเป็นเอกภาพสามัคคีกันดังเดิม ได้แต่ เสียดาย เสียดายโอกาสของประเทศไทย ศาลรัฐธรรมนูญจะเจตนาหรือไม่ ท่าน และหลายๆคนบอกว่าท่านมีส่วนทำให้ สังคมแตกแยกกันอย่าง สิ้นเชิงครับ เป็นความเห็นทางวิชาการนะครับ